ครับก็ เรียนบรรจบมานะครับถือว่าวันนี้วันดีมากเพราะว่าตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับในอดีต สองร้อย กว่าปีที่แล้วเนี่ย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับกอบกู้ชาติบ้านเมืองมานะครับแล้วประกาศตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาเนี่ยครับ นะครับ ประกาศปราบดาภิเษกนะครับขึ้นครองราชย์นะครับ ก็หลังจากนั้นมานะครับพระพุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นมานะครับสืบต่อมาได้อีกเป็นหลายร้อยปีนะ แต่ว่า หลังจากนั้นนะครับ เราก็เห็นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย นะครับมันมีเครือข่ายที่เขาเตรียมที่จะยึดไทยเป็นรัฐอิสลามคือใครครับ กบฏมุสลิมใช่ไหมครับ นะครับวันนี้ทางอปสเรานะครับ เราก็ต้องขอชื่นชมนะครับทุกท่านที่มาในวันนี้ที่มาร่วมนะครับ คือกล้าหาญมากนะครับแล้วก็มา ในวันสำคัญด้วย วันนี้เราได้เรียกร้องนะครับกับผอ.สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติและเลขากรรมการมหาเถรสมาคมนะครับทั้งหมดเจ็ดข้อ นะครับตั้งแต่เรื่องให้ตรวจสอบเรื่องคำสอนคัมภีร์อัลกุรอาน ที่สอนให้ฆ่าคนต่างศาสนาได้ตัดมือตัดแขนตัดคอนะครับทำร้ายยึดทรัพย์คนต่างศาสนาอย่างฮาลาลอย่างเงี้ยเราโดนเขายึดปีละหลายแสนล้านมายี่สิบกว่าปี กินเงินของเราอย่างเมามันเลยนะครับแล้วก็ จับผู้หญิงได้เป็นเชลยได้ แล้วเป็นไงฮะ เราอยากให้พ่อแม่พี่น้องญาติเราที่เป็นผู้หญิงอ่ะนะครับถูกกดขี่เหมือนผู้หญิงมุสลิมที่ต่างประเทศไหมฮะ ไม่อยากนะครับเพราะงั้นเองนะครับถึงเวลาแล้วนะครับวันนี้เราก็เลยเรียกร้องทั้งหมดเจ็ดข้อนะครับให้ทางสำนักพุทธนะครับได้ทบทวนเรื่องราวที่เรานำเสนอ แล้วก็เป็นประโยชน์นะครับเดี๋ยวยังไงรายละเอียดผมจะพูด คืนนี้ทีนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มานะครับสวดมนต์นะครับถวายพระพรชัยมงคลให้กับ พระองค์คาให้ท่านหายประชวรนะครับ ซึ่งถือว่า พวกเรามาเนี่ยผมขนลุกนะครับตอนที่เดินไปด้วยกันเนี่ยขนลุกมาก แล้วถือว่าเป็นครั้งแรก ที่เกิดขึ้นในรอบหลายปีทีเดียวที่เกิดเหตุการณ์คนไทยพุทธเรารวมใจกันได้ขนาดนี้ แล้วเราหวังว่า ไม่ได้หวังฮะ วันต่อไปข้างหน้าเราจะต้องรวมใจคนไทยพุทธให้เข้มแข็งนะครับให้กล้าหาญ นะครับและช่วยกันปราบกบฏมุสลิมให้สิ้นซากออกไปจากบ้านเมืองของเรา นะครับตาฮาลานก็จะต้องหมดออกไป นะฮะ แล้วพระพุทธศาสนาเราต้องเจริญรุ่งเรือง นะครับในขณะเดียวกันครับ ขอพรที่เราขอให้พระองค์ภาท่านหายป่วย นะครับหายประชวรขอให้ท่านสุขภาพกลับมาแข็งแรงโดยเร็วพลันนะครับมาเป็นพระมิ่งขวัญให้กับพวกเราต่อไป แล้วก็ขอให้บุญที่พวกเรามาในวันนี้นะครับให้ทุกคนนะครับแข็งแรง นะครับมีโชคมีลาภครับร่ำรวย นะครับสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจทุกประการ นะครับทั้งสุขภาพ ทั้งครอบครัว ทั้งการงานทั้งความรักหรือแม้กระทั่งการปฏิบัติธรรมนะครับ ก็ขอ ให้ทุกท่านสมหวังดังใจกลับไปนะครับรวยรวยรวย นะครับทุกคนเลยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ